ถ้าเราจะนัดหมายลูกค้าว่านัดครั้งหน้าของคุณเนี่ยจะเป็นวันอังคารถัดไปบ่ายสองจะพูดว่ายังไงคะ ข้างบนนี้นะคะคำว่านัดหมายนี่คือคำว่า appointment ลองออกเสียงดูค่ะ appointment ถ้าเราบอกว่านัดครั้งถัดไปก็คือ your next appointment is next Tuesday ก็คือวันอังคารหน้า at two p m บ่ายสอง อันนี้เราเปลี่ยนวันที่เรานัดหมายเขาและเวลาได้เลยนะคะ ลองพูดประโยคนี้กันดูก่อนนะ Your next appointment รวมกันนะ Your next appointment is next Tuesday at two p m ทีนี้พูดยาวๆทีเดียวนะ Your next appointment is next Tuesday at two p m ลองพูดดูค่ะ ไอตัว next เนี่ยอย่าลืมนะ ฝึกไว้นะคะ Tuesday มี s เนาะ Tuesday Tuesday อย่างเงี้ยค่ะ ไหนมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ นัดครั้งต่อไปของคุณเนี่ยคือวันศุกร์หน้าเวลาสี่โมง คุณหนุนเว้นช่องว่างเอาไว้ ไหนลองเติมกันดูนะคะว่าจะพูดว่ายังไง ให้เวลานิดนึงนะ ไปดูเฉลยกันค่ะ Your next appointment ก็คือนัดครั้งถัดไปถูกไหมเอ่ย is next Friday วันศุกร์ก็คือ Friday ก็เติม Friday เข้าไปนะคะ at four p m สี่โมงเย็น ถ้าเรียนจะนัดห้าโมงก็เป็น five p m ถ้าเรียนจะนัดสิบโมงว่าไง ten a m นะ ถ้าเป็นตอนเช้านะคะ ถ้าเกิดเป็น ten p m เนี่ยมันสี่ทุ่มนะ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็น่าจะใช้เป็นแล้วใช่ไหมคะ ลองเอาประโยคนี้ไปปรับเปลี่ยนวันและเวลานัดหมายดูนะคะ จะได้เป็นการฝึก ลองพิมพ์ประโยคนี้เอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ จะได้เป็นการทบทวนและคุณหนุนก็จะได้เห็นว่า อุ๊ย นักเรียนเขาตั้งใจเรียนกันจริงๆ และได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงครูหนุนมีคอร์สนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นมาสอบถามหรือสมัครได้เลยนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้า บาย